สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม
ดูเสือ
เสือพาไปนะฮะ
ไหน
เห็นเขาบอกว่ามี FC มาแต่เช้าเลย
โอ้
เอ้าวันอาทิตย์ทำไมใส่สีม่วง
FC
ไม่ใส่สีแดง
<laughs> โอ้ มี FC มาให้รำแก้บนแต่เช้า
ครับ อ๋อมีรำแก้บนแต่เช้า
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า FC ท่านนี้คือใครนะคะ
ครับผมนะตอนนี้ได้ยินเสียงว่ามาถึงแล้วเนาะ
มาถึงแล้วได้ยินเสียงรถแวบๆอยู่
มาถึงที่โดมแล้วนะฮะ ไปพร้อม
นะคะ
กันเลยนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้อย่างน้อยกี่นาที
5 นาทีขึ้นไป
นานดูงาน
อ้าวแล้วเสือไม่แต่งตัวเหรอ
เสือไม่มีเสื้อม่วง ผู้ชายไม่มีเสื้อม่วงรำนะ
ถามเจ้าภาพไป
มาแล้วมาแล้ว
ยังแต่งตัวยังไม่เสร็จเลย
ไม่ถ้าเดิม ไม่พูดถึงว่าถ้าแม่ยังแบบยังไม่แข็งแรงพอก็ให้แม่แบบ
มาถึงแล้
นี่ไง
ว
ค่อยๆลำไปอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เห็นไหมเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว
เพื่อนมาแล้ว แบบว่ายกได้หมดเลย
ค่ะ
ก็บอกปู่ว่าถ้าอยากให้ไปก็ให้หายยกได้
เนี่ย
แบบว่าไม่เจ็บไม่ปวดก็ปวดแต่ซี่โครงข้างนี้
อืม อืม
อืม
ข้างเดียวมันก็พอไหวอยู่แต่ก่อน
ค่ะ
อืม
มันหน้าอกด้วย
อืม
มันหัวใจด้วย แต่เดี๋ยวนี้มัน เหมือนกับว่าเมื่อวานนี้เหมือนกับว่าขึ้นสวรรค์ เดินไม่ตรง พยายามจะเดินให้มันตรง7 วันแต่มันไม่ตรง แต่เมื่อวานนี้ลุกขึ้นก็ยืน เดินได้ เหมือนกับว่าไม่เซซ้ายเซขวา
ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่า
แข็งแรงไวเด้เนี่ยหนูว่านะ
แล้ว แล้ว แล้วแม่เข้าโรงพยาบาลครั้งที่สอง
ครั้งแรกน่ะ แม่ไม่รู้เลยว่าแม่อยู่ไหน พ่อบอกว่ากลับบ้านกลับบ้าน
อืม
อ้าวไปอยู่ไหน
ค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่ไหนนี่เขาบอกว่าโรงพยาบาลสกลอ้าวเป็นอะไรถึงมาโรงพยาบาลสกล
อืม อื ม
โอ้
ไม่รู้เรื่องเลย
แสดงว่าวูบเลย
คือไม่ได้สติเลย
ไม่ได้สติ
ไม่ได้สติไม่รู้เรื่องธรรมดาเราชนนู่นชนนี่เราก็
ค่ะ อืม
ยังรู้ตัว
เห็นนู่นเห็นนี้ อันนี้ไม่เห็น
อืม
ค่ะ
ไม่รู้ ก็เลยบอกว่า
โอ้ย
โอ้งามกว่าเก่าเนาะเดี๋ยวนี้
นั่นแน่นั่นแน่
ปู่เอ้ย ถ้าอยากให้ไปรำถวายแล้วก็อยากให้เห็นลูกๆหลานๆ อยากเห็นป้าคำใสก็ขอให้หายไวๆ จะไปวันอาทิตย์
อืม
อืม
ที่ไปโรงพยาบาลน่ะ ไปโรงพยาบาลน่ะ ไปถอดไหม แต่มันเจ็บ ก็รู้คิดว่า เอ๊ะทำไมมันเจ็บแท้ หมอเขาบอกว่าเป็นอะไรเจ็บซี่โครงกับหน้าอก
อืม
แล้วมาทำไมวันนี้มาถอดไหม
อืม
ถอดตรงนี้แล้วก็ถอดตรงหู หมอบอกว่าให้ดูหน่อยสิดูแล้วมันอ่ำมันดำหมอก็เลยบอกว่าไปเอ็กซเรย์หมอบอกว่านอนต่อได้แล้วซี่โครงหัก
อื
โอ้อยู่ตั้งหลายวันไม่รู้ซี่โครงหัก
ม
อืม
ตอนนี้เป็นจังไรแน่ไข้แน่ละบอกแม่
โอ้ก็ใครแล้วถึงมาได้
ดีแล้ว แข็งแรงแข็งแรง
ดูคลิปแกน่ะเนาะแกลุกไม่ได้เลยเด้
บ่ได้ไปเลยข่อยก็อยู่นี่
ก็รู้อยู่ว่าทุกคนต้องมีภาระ
ข่อยก็บ่ได้ไป
นางรำ 999 คน
มีก็ยังก็โอ้อีพอ
รางวัลที่หนึ่งบ่พอ
หัวละพัน
โอ้คือใจแท้เนาะ
1 ล้าน
อีพ่อ อีพ่อ
999,900
ลูกสาวขอ
เอาไปเลย
2 บาท
มันถูกเราไปเลย
ออกมาจากโมง มาแต่เช้าๆผมบอก
มาแต่ตี
ตี 4:48
5 ตี 4
ตี 4:48ออกมา
มาเรื่อยๆ มาก็แวะ
อ้าวเสือไม่ได้ลำบอก
นู่น
ล้ำของพวกข่อยก็ยังไม่ได้แต่งอยู่นี่
ไม่มีเสื้อม่วง ผู้ชายไม่มีเสื้อม่วงได้ไหม
เอามามีก็แจกมาโลดไป
ไม่มีก็อยู่ข้างหลัง ไม่มีก็อยู่
ไหนผลไม้อยู่สิเลอ
ไม่หันละ
ก็บอกว่าให้ลำ
นี่ครับนี่
ก็
ก็ใส่สีชมพูกับกลมมัน
อ้าว
อยู่หลังก็ได้
กันมัน
เป็นบาทนี้
สีชมพูมันก็ได้อยู่
ฮะ
อยู่ด้านไหน
สีชมพูจะได้สดใส
เออ
ชมพูก็ได้
ชมพู
เออชมพูแหละเสือมันคล้ายๆกันกับสีม่วงอยู่ดอก
เอามาโลดสียังกันหลากหลายสีพอได้เนี่ย
อีพ่อเด้บ่ได้ลำบ่
สีแดงมีบอก
บ่
สีแดงน่ะ
เออ
แหมอีพ่อคือบ่ลำ
ลูกสาวก็
สีมาญาติ
ซะ
เกิด
มาญาติบ่ได้มัน
บ่ก็
เจ้าบ่มา
วันอาทิตย์
อีพ่อก็ลำซะ
บ่ได้ลำ
<laughs> นานลืมเบิดแล้วว่าทาดำนั่น
<laughs>
ไปได้คือเก่าแหละ
เออ
แน่ ลำน้ำกันหันตัว
แมน
โอ้ยมันเกินแล้ว
ก็
เออ
คุณแม่บอละคนมาคุณแม่
เอาแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปจัดผลไม้ก่อนนะ
เนาะไปแต่งตัวลูก
ไปแต่งตัวจ้ะ
แต่งตัวพันไปแล้วอยู่ย่าเอ้ยคอยกัน เดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้ว
ไปพี่เสือไปแต่งตัวกล้องเลยนะ
เป็นแมนเหรอมันเป็นเสือพา
ป๊าด
ตากล้องเลยนะ
ไป
ขากล้องนี่พัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะ
เอาอันนี้
มีฮอตตัวเลขพร้อมพุ่นนะ
มันจะเป็นขากล้องประจำรถยนต์
มีฮอตพระ
อันนี้ทำเอง
โอ
พอแล้วเฮ็ดเองแต่
้
DIY
พอแล้วเฮ็ดเองตั้งอันอยู่นี่แล้วก็อันนี้เอง
ยเก่งนะเนี่ย
ทำเอง
เล็กว่าบ่มีมาตรฐาน
มาตรฐานตั้งที่ไหนอยู่ที่นั่น
คืออย่างก็ไอ้บ้านนอกกับโม่มักโม่เนี่ยเนาะ
มั่นคงแข็งแรง เออทำไมเราไม่ทำอย่างนี้กันบ้างเนี่ยไม่ต้องลงทุนซื้อ
ไอ้บ้านนอกกับสายโม่กัน
นะเอา
อืม
เอาโม่วะ
เชื่อมใช่ไหม
เออ
ไอ้มานอกน่ะ
สายแต่ง DIY กัน
ในการ
ไอ้พัน
อันนี้ก็2 ชั่วโมง 12 นาทีนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะลงไลฟ์นะครับไลฟ์สด
มา
ฮะ
ไลฟ์สดบ่นี่
แล้วเนี่ย
มาราธอนเดินทางไง
อ๋อไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ
โอ้ย
้
เพราะว่า FC ว่า
ขยัน
เปิดไปตลอดทาง
ให้ไปถึงวังปู่ก่อน
ถึงแล้ว
จะได้สบายใจ FC จะได้ไม่เป็นห่วง
เออนี่ถึงแล้วนะครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เพิ่มเติมสวยกว่าเก่า
เพิ่มเติมสวยกว่าเก่า
อืม
ดีกว่าเก่า เออ
เออ
โอ้ยังนี้ยังไม่สุด
ไปเลาะพา
พ่อฟื้นทำไมไม่ตัดผมตัดเผ้าเลยไว้เหมือนเศรษฐาเลยนะเนี่ย
ต้องตัดหรอก
เหมือนนักร้องไอ้ Impossible เลยเนี่ย
ขนาดเสกโลโซเขายังไปตัดในบ้านเขาบ้านใหม่
โอ้ดูนะฮะทรงผมพ่อฟื้นนะฮะ
มาแบบ
ฮิปสเตอร์มากเลย
นี่เห็นไหม
อยู่ยังไม่ถึงเวลาตัด
พี่เสือสังเกตไหมว่า พ่อก็ใส่สีแดงเหมือนเดิม
พ่อจะใส่สีตามวันเหมือนเดิม
ใช่
โอ้วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์
นั่นเห็นไหม
ก็ใส่ตามวันเหมือนเดิม
พ่อเราแกจะไปเลาะไป เราจะไปแต่งตัวกันนะคะ
ธรรมดามันต้องมาสุดนี้
สำรวจ
มันต้องสุดนี้นะครับเท่าไหร่เนาะ
นะครับก็เป็น
สองสาม
เรื่องที่น่ายินดีนะฮะแม่คำใสดีขึ้นมากอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ภายในระยะเวลาที่นะฮะไม่นานนะฮะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็กำลังดีขึ้นเป็นลำดับนะฮะวันนี้ก็จะมาร่วมรำถวายองค์ปู่นะกับพวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะเข้ามาชมคลิปนี้ให้กำลังใจเสือพาไปนะครับอย่าลืมชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยเนาะนะครับลาลิสารำไหมลาลิมีน้อยมีรำไหมมีน้อยอ่ะไม่รำเหรอลูกนายเยลลี่ไม่ได้เอามาเหรอ อยู่บ้าน เอ้าว่าจะกินด้วยสักหนึ่งอันสักหน่อย
อ้าวไหนว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำมัน
<laughs> วันนี้จะไปไหน วันนี้จะไปไหน วันอาทิตย์จะไปไหนดีเนาะวันนี้อะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ สวัสดีครับ